สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวคดีน้องชมพู่และมาพวกเรามาวิเคราะห์สั้นๆดูกันว่าจากคลิปเสียงที่หมอปลาได้ปล่อยมา2 part นั้น ทุกคนจะวิเคราะห์ได้อย่างที่นางแมววิเคราะห์หรือไม่ 1. น้องชมพู่ได้เสียชีวิตแต่บ้าน เพราะที่รอยตรวจสอบในตัวในร่างกายน้องไม่มีรอยยุงกัด ไม่มีรอยมดกัดแต่อย่างใด ที่2ข้อ2จะวิเคราะห์เป็นข้อๆนะคะวันที่ 12 พ่อกับแม่ได้ขึ้นเขาไปตอนตี 2ตี 3ได้ลงมาตอน9โมงขึ้นเขาไปตอนตี 2ตี 3นั้น ไปเพราะอะไร ไปทำอะไร 3. หรือว่านายรู้เรื่องทั้งหมดแต่ให้การปฏิเสธ เพราะมีอิทธิพลบางกลุ่ม ที่ไม่ให้พูด 4. เกลียดพ่อกับแม่เลยไม่ให้การใดๆ ขนาดลูกตัวเองตายจะล้างหน้าลูกครั้งสุดท้ายก็ไม่ยอมทำโกหกว่าทำทุกอย่างเพื่อลูกแต่ก็ไม่ใช่ 5. กางเกงน้องชมพู่ได้ถูกเปลี่ยนตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคม 2563 6. หรือว่าเราพี่น้องรู้เห็นทุกอย่างแต่โยนความผิดให้ลุงเขย 7. หลักฐานถูกทำลายเรียบร้อยโรงเรียน เพราะไม่อยากให้เจ้าหน้าที่หรือคนที่เกี่ยวข้องหรือว่าตรวจสอบดำเนินคดีอะไรต่างๆให้เห็นแบบง่ายๆนั้น ก็ขอสรุปย่อๆจากเสียงคลิปที่ได้ฟัง2 part ที่แล้วนั้น แต่พวกเราก็ยังจะรอฟังคลิปเสียง part 3 part 4ของหมอปลาต่อไป ก็ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการฟังในการรับชมในการฟังด้วยนะคะ ก็เราไปติดตามใน part 3 part 4กันดูค่ะ ว่าจะเป็นอย่างที่เราคิดกันหรือไม่นะคะสวัสดีค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรืออย่างไรก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปได้นะคะ เราจะได้มาวิเคราะห์กันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ